สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาโปรโมตแชลแนลให้ มิสเตอร์ ที เอ เอ็ม วี แซด ที วี นะคะ อาตอนนี้ก็เขามีสมาชิกอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด คนนะคะ อืม เนี่ยค่ะเขาจะมีรีวิวนี่อะไรนะ เดินเล่นที่ร้านกาแฟ นี่นะคะ ก็ดูคร่าวๆก่อนนะคะ นะคะ โปรไฟล์เขาก็น่าสนใจนะคะ ก็มีหลายอย่างมี มีเล่นเกม เล่นครั้งแรกนะ แล้วก็เปลี่ยนปก channel ครั้งยิ่งใหญ่ ห้าห้าห้า หน้าปกเขาก็ น่าติดตามนะคะ ก็อยากจะให้น้องๆได้ติดตาม มิสเตอร์ ที เอ เอ็ม วี แซด ที วี นะคะ อย่าลืมติดตามเขาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย